เรียกได้ว่ากลายเป็นมหากาพย์ดราม่านะคะที่ตอนนี้ชาวเน็ตเนี่ยต่างเพ่งเล็งแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องราวของ พีเคปิยวัฒน์ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะที่จะเกิดกระแสดราม่าใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยคือทางด้านนะคะหวานใจของ พีเคปิยวัฒน์คนปัจจุบันนะคะอย่างมีเรียนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวปาหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพร้อมกับบัญชีม้านะคะออกมาแบบรัวๆผ่านสตอรี่ ไอ จี ของเธอซึ่งงานนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตเองเมื่อเห็นแบบนี้แล้วต่างก็พากันแห่โยงนะคะไปที่ทางด้านอดีตภรรยาของพีเคปิยวัฒน์อย่างสาวโยเกิร์ตในทันทีและนี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวดราม่าค่ะที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากเกิดเรื่องดราม่านี้ขึ้นแล้วนะคะทางด้านของพีเคปิยวัฒน์เองคุณผู้ชมเจ้าตัวนะคะก็ได้ไปออกรายการค่ะให้สัมภาษณ์นะคะผ่านรายการไทยรัฐทอล์กและในบางช่วงบางตอนค่ะทางด้านของ พีเคเองเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเผยนะคะถึงบทเรียนความรักครั้งเก่าโดย พีเคเนี่ยก็ได้เผยเอาไว้นะคะคุณผู้ชมคะบอกว่าอย่าตัดสินใจเร็วนะคะอันนี้สำคัญสุดคือต้องคุยกันทุกเรื่องเพราะผมเป็นคนที่ไม่คุยอะไรที่เขาอยากได้เนี่ยเขาได้ทำทั้งหมดอะไรที่ผมอยากทำแล้วไม่ได้ก็ไม่พูดนี่สำคัญส่วนในข้อที่สองนะคะทางด้านของ พีเคเนี่ยก็ได้เผยบอกว่าจัดการกับเงินของตัวเองนะคะถ้าจะแนะนำคนที่กำลังจะแต่งงานให้แยกกองเงินของตัวเองเพื่อให้ต่างคนเนี่ยต่าง control ของกันและกันถ้าเกิดจะให้ใครคนใดคนหนึ่งดูแลการเงินนะคะเราต้องดูด้วยว่าเงินของเราเนี่ยอยู่ไหนส่วนในข้อที่สามนะคะทางด้าน พีเคก็บอกว่าอย่าตัดสินใจเร็วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะคิดให้ดีผมพลาดมาแล้วค่อยๆคิดค่อยๆคุยสิ่งหนึ่งที่อยากให้คนดูทางบ้านได้ก็คือสามสิ่งนี้นอกจากนี้ พีเคก็ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าเรารู้มาก่อนและเราทำสามสิ่งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มานั่งคุยกันอย่างนี้เลยอีกทั้งยังนะคะเจ้าตัวเนี่ยยังได้บอกต่ออีกด้วยบอกว่าผมไม่โทษใครนะคะผมผิดเองที่ตัดสินใจเร็วปล่อยให้ใจเถลิงไปจนทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังต้องจ่ายคือเป็นราคาที่ต้องจ่ายให้กับตัวเขาและสังคมผิดที่สุดคืออันนี้นะคะแต่เราเนี่ยเข้าใจและไม่โทษใครอยู่บ้านและยอมรับความผิดของตัวเองซึ่งต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนี้ของ พีเคปิยวัฒน์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเมื่อเรานะคะได้เข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของ พีเคปิยวัฒน์งานนี้บอกเลยค่ะว่าโอ้โหเหล่าบรรดาชาวเน็ตเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้ของ พีเคกันเยอะแยะมากมายบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่ายิ่งฟังบทสัมภาษณ์ยิ่งทำให้รู้ว่าการจะมีผัวอย่าเลือกผู้ชายอย่าง พีเค คนทำผิดคือคุณแต่โทษรอบข้างที่บอกผมรับไว้เองต้องรับอยู่แล้วเพราะคนผิดเนี่ยคือคุณนะคะทำตัวให้เป็นลูกผู้ชายบ้างเถอะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะทั้งบอกค่ะว่าเมียเก่าอยู่กินมานานเกือบครึ่งชีวิตสัญญาจะดูแลเขาตัวเองทำไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยให้แฟนใหม่นะคะมาออกตัวเรื่องเงินเงินทองทองออกสื่อทำให้ฝ่ายเมียเก่าดูไม่ดีคือไรพีเคยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมฟังสัมภาษณ์แล้วคือพูดถึงภรรยาคนเก่าให้ดูเหมือนเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงินได้อย่างแนบเนียนฟังแล้วสงสารคุณโยนะที่เสียเวลาสิบปีนะคะให้กับผู้ชายไม่แมนแบบคุณดีแล้วค่ะที่หลุดจากผู้ชายแบบคุณได้คุณโยสัมภาษณ์ไม่เคยกล่าวถึงคุณในทางไม่ดีเลยทั้งๆที่คุณทำตัวคุณเองคุณเป็นคนตัดสินใจให้เงินคุณโยสัมภาษณ์เก่าๆก็บอกรักมากให้หมดแล้วตอนนี้มาตอบแบบนี้เหรอคะแมนมากโอ้โหต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่างานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ของทางด้านพีเคปิยวัฒน์เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะ